กรี๊ดสตูแทบแตกเลยทีเดียว แจ็คสันหวังบุกเซอร์ไพรส์รายการร้องข้ามกำแพง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับแพรสไตล์นะคะ ก่อนอื่นอยากจะขอขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนค่ะ
แจ็คสันหวังบุกเซอร์ไพรส์ทำทุกคนกรี๊ดสลบไปเลยทีเดียวค่ะ กับรายการร้องข้ามกำแพงของ Workpoint นะคะ ทั้งมิลลิทั้งแขกรับเชิญทั้งผู้ชมต่างก็อึ้งตามๆกันเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะเจอพี่แจ็คที่นี่ค่ะ อย่างเต้ยพงศกรถึงกับร้องไห้ออกมาเลยทีเดียว เพราะเต้ยชอบแจ็คสันมากๆ พอมาเจอใกล้ๆแบบนี้ก็ได้เห็นน้ำตาลูกผู้ชายกันเลยค่ะ ก็แหมเจอคนที่ชื่นชอบใกล้ๆขนาดนี้แถมพี่แจ็คเขาก็น่ารัก เต้ยก็เสียอาการเลยนะคะเพื่อนๆแต่เราก็เข้าใจค่ะ และเช่นเคยเราไปชมคอมเมนต์กันนะคะ
ท่านแรกค่ะบอกว่า บอกเลยว่าไม่เคยเห็นดาราดังๆคนไหนเป็นแบบเต้ยมาก่อนโคตรจริงใจเลย
ท่านนี้พูดถึงเต้ยอีกคนค่ะว่าเต้ยเคยได้แต่มองผ่านจอวันนี้มายืนอยู่ข้างๆแล้ว
คอมเมนต์ท่านถัดไปนะคะ แจ็คสันคือแสนดีรถออกไปแล้วแต่ถอยหลังกลับเพื่อมาถ่ายรูปกับเต้ย
และคอมเมนต์ท่านนี้นะคะบอกว่าแจ็คสันคือน่ารักเล่นกับพี่ตากล้องด้วย ก็เป็นความน่ารักของเฮียแจ็คเขานะคะ คอมเมนต์ท่านถัดไปนะคะ บอกว่าไม่เหมือนร้องข้ามกำแพง เหมือนคอนเสิร์ตพี่แจ็คบวกน้องมิลลิคือดีมาก คือพี่แจ็คกับน้องมิลลิแสดงเข้าขากันดีมากๆเลยค่ะ และท่านถัดไปนะคะ บอกว่าพี่แจ็คคืออ่อนโยนมากดูยืนกับน้องมิลลิแล้วลูบหัวน้องอ่ะน่ารักมาก คือเราดูไปยิ้มไปค่ะทุกคน คอมเมนต์ท่านนี้นะคะ บอกว่าพี่แจ็คไม่ควรมีคนเดียวในโลก และท่านถัดไปค่ะ บอกว่าวันนั้นเต้ยบอกอิจฉาดีเจนุ้ยวันนี้พวกเราอิจฉาเต้ยมากเช่นกัน คอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าแจ็คสันขอโทษพี่บอยก่อนจะจับมือพี่เจี๊ยบ คือพี่เจี๊ยบจับมือไม่ไหวจะกรี๊ดลืมไปชั่วขณะว่าสามีอยู่ด้วยนะคะ เจี๊ยบพิจิตรา คอมเมนต์ถัดไปนะคะ บอกว่าคือแจ็คสันเขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่อยู่ก็อตเซเว่นจนถึงทุกวันนี้น่ารักมาก คอมเมนต์ท่านนี้นะคะ บอกว่าโอ้ยฉันเอ็นดูความตบแขนพี่ตากล้องก็คือพี่ตากล้องเขายืนถ่ายใกล้ๆมากๆเลยนะคะ และคอมเมนต์ท่านถัดไปนะคะท่านนี้แซวเต้ยพงศกรอีกนะคะ บอกว่าพี่เต้ยไหวไหมทุกคนเสียอาการหมดแล้วโอ้โหไม่มีใครเก็บอาการเลยนะคะเพื่อนๆเก็บทรงไม่อยู่นั่นเองค่ะ แฟนท่านนี้นะคะ บอกว่าพี่แจ็คพูดไทยได้เนียนมากมารยาทก็งามไหว้สวยไหว้แล้วไหว้อีกไหว้ทั้งสตูคอมเมนต์ท่านถัดไปนะคะ ท่านนี้พูดถึงมิลลิค่ะ มิลลิคือศิลปินไทยที่โคตร complete ทั้งไประดับโลกร้องกับคนระดับโลก ยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับน้องมิลลิและคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าแจ็คสันคือเอ็นดูมิลลิมากเหมือนพี่ชายที่เอ็นดูน้องสาวอบอุ่นน่ารัก เห็นช็อตนี้แล้วยิ้มตามเลยค่ะเพื่อนๆ แจ็คสันให้สัมภาษณ์หลังจบรายการนะคะ บอกว่ามีความสนใจอยากจะเรียนภาษาไทยเพิ่ม โอ้โห เป็นไงคะเพื่อนๆ น่ารักมากๆเลย และมิลลี่ก็ได้กล่าวถึงพี่แจ็คนะคะ บอกว่าเมื่อเช้าก็เพิ่งคุยกันทำไมมาอยู่ที่นี่ได้เซอร์ไพรส์มากจริงๆ คอมเมนต์ท่านนี้นะคะ บอกว่า react แต่ละคนคือเก็บอาการไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นคือพี่เต้ยนั่งร้องไห้นำไปแล้ว โอ้โห เต้ยพงศกรนะคะเพื่อนๆ คือร้องเพราะดีใจนะคะ ไม่ใช่อะไรอย่างอื่น และคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ บอกว่า ท่านนี้พูดถึงช็อตที่พี่แจ็คถอยรถกลับมาหาเต้ยนะคะ บอกว่าเอาจริงนะ ถ้าเราเป็นเต้ยคือช็อกแน่ๆ แจ็คสันสมควรแล้วนายคือผู้ชายที่คนทั้งโลกรัก ก็คือรถพี่แจ็คนะคะ ได้ออกไปแล้วค่ะ แต่พอมองเห็นเต้ยมาส่งก็เลยกลับรถมาหาค่ะ
นี่คือเซอร์ไพรส์โดยแจ็คสันหวัง
ก็จบไปแล้วสำหรับร้องข้ามกำแพงนะคะ แอดขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจะขอบพระคุณมากๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ